สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารอร่อยแถวหทัยราษฎร์ครับชื่อร้านครัวณหทัยครับตั้งอยู่ริมถนนหทัยราษฎร์เป็นร้านเล็กๆบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองที่จอดรถเยอะสะดวกสบายครับเป็นร้านอาหารไทยจีนอีสานซีฟู้ดมีหลายแนวนะครับที่คนแถวนี้นิยมมานั่ง chill out กันในช่วงค่ำๆบรรยากาศด้านในก็จะตกแต่งให้รับกับบรรยากาศยามค่ำคืนถ้ามองเผินๆเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นร้านเหล้าเปิดแค่กลางคืนหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าใครอยากหาอะไรกินอร่อยๆในช่วงมื้อเย็นนะครับที่นี่ก็เหมาะสำหรับทุกๆกลุ่มเลยแนวครอบครัวเพื่อนฝูงได้หมดเลยครับเพราะว่าจะเน้นอาหารด้วยแล้วก็จัดหนักจัดเต็มทุกเมนูมีเมนูหลากหลายไม่แพ้ร้านอาหารใหญ่ๆเลยครับมีเป็นอาหารชุดด้วยนะแอบเห็นห้าอย่างไม่ถึงพันก็มีครับราคาไม่ได้ชาร์จแพงด้วยทั่วๆไปสบายกระเป๋าและนี่คือเมนูทั้งหมดของเราในวันนี้ครับดูกับข้าวเขาแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลยไม่ธรรมดานะเนี่ยเริ่มกันที่ปลากระพงทอดน้ำปลาราคาสามร้อยห้าสิบบาทเมนู basic ที่ทุกร้านต้องมีและไปที่ไหนก็ต้องมีวางบนโต๊ะเพราะว่ามันอร่อยกินได้ทุกคนที่นี่ก็จะใช้ปลากระพงสดไซส์ใหญ่ทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เลยครับตอนร้อนๆแบบนี้แหละก็ราดด้วยซอสน้ำปลารสชาติหวานๆเค็มๆนะครับเนื้อปลามันจะดูดซอสเข้าไปทำให้มันมีรสชาติอยู่ข้างในตัวนะครับเพิ่มความอร่อยด้วยยำมะม่วงแซ่บๆเอาไว้กินคู่กันถ้าเด็กๆก็อาจจะกินปลาทอดคลุกข้าวได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกับแกล้มเนี่ยก็ต้องกินกับยำมะม่วงความเปรี้ยวสดชื่นของยำมันทำให้กินแล้วไม่เลี่ยนครับต่อมายังเป็นเมนูปลากระพงครับตัวนี้เดี๋ยวเชฟจะเอามาทำเป็นนึ่งซีอิ๊วครับปลานึ่งไว้แล้วพร้อมกับน้ำซีอิ๊วเสร็จแล้วครับเขาจะผัดผักที่วางบนปลาก่อนราดซีอิ๊วนี่แหละครับความอร่อยอยู่ตรงนี้ต้องเอาไปผัดไฟแรงให้มันหอมๆเลยนะครับแต่บางที่เขาก็จะแค่ราดน้ำมันร้อนๆก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันแต่ถ้าผัดเลยเนี่ยมันจะกินง่ายกว่าครับผักมันจะนุ่มในนี้ก็จะมีขิงมีต้นหอมขึ้นช่ายแล้วก็เห็ดซอยเป็นเส้นๆวางบนปลานึ่งโรยพริกไทยนิดนึงจากนั้นก็ราดซีอิ๊วลงไปเดี๋ยวมันจะเดือดต่อครับเพราะว่าเขาเสิร์ฟในจานปลาร้อนๆปลาสดดีแล้วก็น้ำซีอิ๊วรสชาติกลมกล่อมหอมซีอิ๊วหอมเหล้าจีนนะครับเป็นเมนูที่ต้องลองเลยปลากระพงนึ่งซีอิ๊วราคาสามร้อยห้าสิบบาทเมนูต่อมาเป็นต้มยำไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟก็เป็นการรวมเอาไข่ตุ๋นนุ่มๆเนียนๆมา mix กับต้มยำทะเลแซ่บๆครับเป็นต้มยำน้ำข้นที่หนักเครื่องทั้งกุ้งหอยปูและปลาหมึกต้มยำรสจัดดีนะครับแต่ถูก balance ด้วยไข่ตุ๋นทำให้เมนูนี้อร่อยกลมกล่อมถือว่าไอเดียสุดยอดครับต้มยำไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟราคาสามร้อยยี่สิบบาทเมนูต่อมาเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นราคาสองร้อยห้าสิบครับเขาจะเอาเครื่องสมุนไพรที่มีทั้งพริกไทยพริกหอมขิงรากผักชีไปผัดกับน้ำมันให้หอมนะครับแล้วก็ใส่น้ำซุปปรุงรสด้วยน้ำมันงาแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับกุ้งก็ลงไปผัดตอนนี้เลยรวมไปถึงวุ้นเส้นก็ลงไปคลุกเคล้าด้วยแต่เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปอบต่อในหม้อแบบนี้นะครับให้กลิ่นมันหอมตลบอบอวนนี่แหละครับเสร็จแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นตัวเส้นเหนียวนุ่มดูดซึมน้ำซอสเข้าไปอย่างเต็มที่อร่อยใช้ได้เลยเลยครับแต่ถ้าอยากเพิ่มรสชาติเขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้เพิ่มด้วยครับเป็นจิ๊กโฉ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อมาเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือวันนี้เมนูเนี่ยเหมาะที่จะเป็นกับแกล้มมากๆเลยครับในนี้จะเป็นพริกกระเทียมรากผักชีนำมาคั่วให้หอมพร้อมกับหมูกรอบชิ้นโตมีหอมเจียวกระเทียมเจียวต้นหอมนะครับปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือน้ำตาลนิดหน่อยเป็นเมนูที่เหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าความอร่อยระดับเซียนครับลองดูครับหมูกรอบเขาชิ้นใหญ่นะแล้วก็หนังฟูกรอบสะใจจานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อมาเป็นผัดผักบุ้งฝอยหมูกรอบราคาหนึ่งร้ ร้อยหกสิบ บาทครับผักบุ้งฝอยก็คือเนี่ยแหละครับผักบุ้งไทยทำเป็นฝอยๆแบบนี้ผัดแล้วมันจะกรอบถ้าใครชอบกินผักบุ้งเนี่ยลองดูเลยครับน่ากินมากจานนี้หนึ่งร้อยหกสิบ บาทมีหมูกรอบนะครับแล้วก็จะมียำสามกรอบครับมีกุ้งหมึกชุบแป้งทอดแล้วก็มีปลากรอบมีกระเพาะปลาอันนี้หลายกรอบเลยนะครับยำก็จะได้สามรสแซ่บๆแต่ถ้าอยากได้ความกรอบๆเลยเนี่ยต้องรีบกินแต่ถ้าทิ้งไว้แป๊บนึงน้ำยำมันจะซึมเข้าไปมันก็จะอร่อยอีกแบบนึงครับจานนี้หนึ่งร้อยหกสิบ บาทแล้วก็มีผัดขี้เมาทะเลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบมีกุ้งหมึกหอยเครื่องแน่นๆที่จะผัดมาแบบแห้งๆส่วนรสชาติก็จัดจ้านดีครับปิดท้ายด้วยตำนะหาไทยเมนูแนะนำของร้านเลยเป็นตำปูปลาร้าแซ่บๆล้อมรอบด้วยบรรดาของต่างๆที่เอาไว้กินด้วยกันครับมีทั้งกุ้งหอยหมึกหมูยอลวกมาอย่างดีครับไข่ต้มและขนมจีนเส้นสดมาแบบ full option เลยราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทกินได้ทั้งโต๊ะครับร้านครัวณหทัยมีอาหารและเครื่องดื่มพร้อมเสิร์ฟตลอดทั้งคืนครับมีดนตรีสดทุกวันแล้วก็เปิดทุกวันตั้งแต่สี่โมงครึ่งไปจนถึงตีสองเลยเลยครับโทรมาจองโต๊ะกันก่อนได้ครับเพราะว่าค่ำๆแล้วเนี่ยคนจะเยอะมากขอบพระคุณสำหรับการรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ